สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ อ บอกวัน ผิดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันอาทิตย์ เมื่อวาน ยี่สิบแปด สิงหานะครับ วันเสาร์ อัปเดตโคกหนองนาวันนี้นะครับ ก็มีอะไรคืบหน้าเมื่อคืนฝนตกหนักมานะครับ อันนี้ก็เริ่มได้น้ำละ อันนี้ฝั่งโซนกล้วยหอมทองครับ อันนี้โซนกล้วยหอมทอง อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นโซนกล้วยไข่นะครับ สภาพก็เพิ่งได้น้ำครับ ไม่สมบูรณ์ เท่าไหร่เนาะ กล้วยไข่ต้นจะเล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่ทั้งหมดเลย ประมาณหกสิบต้นนะครับ แถวแถวละยี่สิบ สามแถว ส่วนโซน กล้วยหอมทองก็ แถวละประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสองต้นครับสี่แถว ก็ประมาณแปดสิบกว่าต้นครับ อันนี้จะเป็นหอมทอง แล้วก็ฝรั่งกิมจู แรกๆที่เปิดกล้องมาก็จะเป็นต้นส้มโอทองดีนะครับ สภาพนะครับอันนี้ยังไม่ตัดต้นนะครับเดี๋ยวจะต้องตัดต้นก่อน ให้มันแทงยอดใหม่ ต้นเก่าตายนะครับแทง หน่อใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็ต้นเก่าตาย แทงหน่อใหม่ขึ้นมา เมื่อคืนก็ชุ่มฉ่ำไปเลยนะฝนตกนานตกแรง สองสามชั่วโมงได้ครับตกเมื่อคืน อัปเดตเพิ่มเติมวันนี้นะครับ อันนี้ต้นผักหวาน อันนี้ฟักทองครับ รอบที่แล้วก็ถ่ายไปครั้งหนึ่งละ อันนี้หญ้าเนเปียนะครับ ฟักทอง อันนี้มันเทศ หลักๆของวันนี้ก็จะมาดำนานะครับ พันธุ์ข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้า หอมมะลิสุรินทร์ อันนี้มะนาว อันนี้จะเป็นโซนมะนาว น่าจะชมพู่ มะม่วง นั่นก็ชะอมนะครับ อันนี้ข่า ข่าแดง ข่าไว้สำหรับต้มนะครับ มันเทศนี่กำลังสวยเลย มะม่วงยังไม่แทงยอดมานะครับ เขียวเสวย มะละกอ โอเค อันนี้ไฮไลท์นะครับ พันธุ์ข้าวเมื่อคืน ฝนกระหน่ำก็สภาพแบบนี้เลย วันนี้ก็จะดำนากันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูส่วนที่ดำไปบางส่วนแล้ว เย็นของเมื่อวานนี้นะครับ ที่ได้ดำไปประมาณห้ากรัมห้ามัด อันนี้สระที่หนึ่งนะครับ โอ้ เมื่อวานที่ดำไปนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกมาใส่ ท่วม นี่นะครับ เมื่อวานที่ดำไปแล้ว ดำนาเดือนสิงหา ยี่สิบเก้า สิงหา ดูว่าจะเป็นอย่างไร นี่นะครับ เมื่อวานก็ดำมาถึงตรงนี้ มืดค่ำก่อน วันนี้ก็จะดำมาเรื่อยๆนะครับ โอ้สภาพเละ ได้ยินเสียงกบ โดดลงสระแล้วเมื่อกี้ ตะไคร้ก็กำลังสวยครับ ริม ริมคลอง น้ำขึ้นเยอะแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนกระหน่ำลงมา มะพร้าว อันนี้ หญ้าแฝกที่ปลูกไว้ เพิ่งจะได้น้ำ เพิ่งจะได้น้ำฝนเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ช่วงคืนวันศุกร์ ซึ่งไม่หนักเท่าไหร่นะ แต่คืนวันเสาร์นี่ตกหนักเลย ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะดำนาแถวนี้นะครับ คลองนี้เลย ถ้าดำเสร็จยังไงเดี๋ยวได้อัปเดตนะครับ แต่ช่วงที่ดำนี่อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ อันนี้สภาพก่อนดำนานะครับ ตรงคลอง อันนี้กำลังแทงยอดนะ ขนุน โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ